สวัสดีครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz Vito นะครับ ปี 2003 นะฮะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 1 122 แรงม้านะฮะ CD 122 CDI นะครับ นี่ฮะ Vito 112 112 CDI นะฮะ 122 แรงม้านะครับผม รถปี 2003 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ผมขับขึ้นมาจากกรุงเทพก็ไม่เจอปัญหาอะไรนะฮะ รถคันนี้ดูแลรักษาอย่างดีเลยนะครับ เพิ่งซ่อมบำรุงระบบเกียร์มาที่อู่พี่เล็ก พระราม 2นะฮะ ไป 60,000 กว่าบาทก่อนจะขึ้นมาเนี่ยฮะ ก็สมบูรณ์เลยฮะ วิ่งใช้ได้อีกหลายปีเลยนะฮะ ตัวรถเป็นปี 2003 นะครับ เป็นของรุ่นพี่ผมนี่แหละฮะ รุ่นพี่ที่มากระจายด้วยกันนะฮะ แกเปลี่ยนเป็นตู้ใหม่นะฮะ2 ล้านกว่าซื้อมาก็เลยคันนี้ก็เลยขายนะฮะ รถพร้อมใช้เลยนะครับ แอร์เย็นเฉียบเลยนะครับ ผมขับขึ้นมาเองจะรู้สมรรถนะของรถนะฮะ ว่าผ่านแล้วนะฮะ นี่นะครับ Mercedes-Benz Vito 112 CDI นะครับ ตัว 122 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ นี่นะฮะ มีจอหน้ามีวิทยุอะไรนะฮะ ใช้ได้หมดนะครับ ผมลองขับขึ้นมาไม่มีอะไรเสียหายนะฮะ แอร์เย็นมากนะครับ มีตู้หลัง ตู้หลังนี่ต้องปิดมาตลอดทางเลยนะฮะ เพราะเย็นจัดเลยนะฮะ ไม่รู้ช่างแอร์ที่ไหนนะฮะทำเอารถออกมาได้เย็นเฉียบเลย นี่นะฮะ รถเบาะหนังก็สภาพสมบูรณ์นะครับ ใช้งานได้นะฮะ ไม่แตกหักถ้าไปเปลี่ยนเป็นหนังเทียม ผมว่าจะเสียเงินไปอีกโดยใช่เหตุครับ อย่างนี้ดีแล้วนะฮะเบาะประตูดูดคันนี้ยังใช้ได้นะครับ ซึ่งคันอื่นนี่ไม่น่าจะเหลือแล้วนะฮะ ถ้าเป็นประตูดูดแล้วฮะ รุ่นสภาพนี้นะครับ แต่คันนี้ยังใช้ได้เบาะก็เป็นเบาะหมุนนะครับ คันนี้เลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับ นี่นะฮะรถสภาพสวยเลยนะครับ ใครหารถครอบครัวนะฮะ หรือว่าจะซื้อถวายพระนะฮะ หรือว่าจะใช้งานในครอบครัว ผมว่าเหมาะนะครับ คันนี้ฮะ ดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วซ่อมบำรุงชุดใหญ่มาแล้ว บิลออกมา 60,000 กว่าบาทนะฮะ ก็ระบบเกียร์เดียวก็ใช้ได้อีกหลายปีเลยครับ ดูแลรักษาดีๆก็อีกนานเลยนะฮะ นี่นะประตูดูดนะครับ ปิดเบาไป นี่นะฮะประตูดูดใช้ได้นะครับ ช่างเบนซ์ยังบอกว่าไม่น่าจะใช้ได้แล้วก็ใช้ได้นะฮะคันนี้นะฮะผมเปิดประตูหลังให้ดูนะฮะ น่าจะไปกดล็อก อ่ะได้แล้วนะฮะ นี่นะครับ เบาะหลังนะฮะ สวยนะครับคันนี้ ดูระบบทุกอย่างสมบูรณ์ดีนะครับ สามารถใช้งาน ได้หลากหลายนะครับรถตู้ประตูสไลด์2บานนะครับ บานขวาก็สไลด์ได้นะฮะ ก็ดูดใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะฮะ ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ รถวิ่งมา 260,000เดี๋ยวผมขยับพวงมาลัยแป๊บนะฮะ 260,000 กว่านะฮะ ก็ตามระยะรถนะฮะถือว่าใช้น้อยโอเคหน่อยอันนี้แตกหักจากการงัด ไปงัดเอาวอวิทยุนะฮะตรงนี้จะเป็นผมจะติดตั้งวอกัน ออกแล้วเลยเกิดการเสียหายนะฮะแต่ก็ เป็นรอยนะฮะ นี่นะครับเครื่องยนต์ดีเซล122 แรงม้านะฮะของ Mercedes-Benz นะครับเกียร์ออโต้ ภาษีเดี๋ยวผมต่อให้นะฮะเป็น69นะครับ ตรวจสภาพอะไรมันเรียบร้อยหมดแล้วนี่นะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ลอง test ทางไกล1,000 กว่าโลแล้วผ่านนะฮะ เนี่ยดีเซลตัวเบนตัวนี้ของเบนนี่ไว้ใจได้เลยนะฮะ แรงนะแรงแรงนะฮะแล้วก็ประหยัดด้วย Mercedes-Benz Vito ปี 2003 นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 122 แรงม้า 112 CDI นะครับพร้อมใช้งานครับผม